การขับเคลื่อนการพัฒนาเศรษฐกิจ BCG Value Chain อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลกสินค้าอ้อยโรงงาน การนำหลัก BCG Model มาขับเคลื่อนการดำเนินงานส่งเสริมการเกษตรเชิงพื้นที่ อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก อ้อยเป็นพืชเศรษฐกิจหลักที่สำคัญของประเทศ เป็นวัตถุดิบหลักที่ผลิตน้ำตาลทรายและพลังงานทดแทน ที่มีความสำคัญต่อระบบเศรษฐกิจของไทยเป็นอย่างมาก อ้อยโรงงานเป็นพืชอุตสาหกรรมที่มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจของประเทศไทย เพราะเป็นผู้ส่งออกน้ำตาลทรายรายใหญ่เป็นอันดับต้นๆของโลกรองจากประเทศบราซิล รองลงมาคือ อินเดีย จีน และประเทศไทย โดยสถานการณ์พื้นที่ปลูกอ้อยโรงงานทั่วโลกปีการผลิต 2563 มีพื้นที่ปลูกอ้อยโรงงานทั้งหมด 167 ล้านไร่ ซึ่งประเทศไทยมีพื้นที่ปลูกอ้อยโรงงานประมาณ 9.5 ล้านไร่ มีผลผลิตอ้อยสูงถึง 100 ล้านตัน คิดเป็นมูลค่าจากการจำหน่ายน้ำตาลประมาณ 180,000 ล้านบาท จังหวัดพิษณุโลกมีพื้นที่ปลูกอ้อยโรงงานปีการผลิต 2565 จำนวน 121,213 ไร่ ซึ่งอำเภอบางระกำมีพื้นที่ปลูกอ้อยโรงงานเป็นอันดับที่ 1 ของจังหวัดจำนวน 66,866 ไร่ รองลงมาเป็นอันดับที่ 2 คืออำเภอเนินมะปรางจำนวน 12,124 ไร่ และลำดับที่ 3 คืออำเภอบางกระทุ่มจำนวน 11,542 ไร่ สำนักงานเกษตรอำเภอบางระกำเล็งเห็นความสำคัญของการขับเคลื่อนงานส่งเสริมการเกษตรในพื้นที่โดยยึดพื้นที่เป็นหลัก มีการกำหนดขอบเขตในการดำเนินงานอย่างชัดเจนทั้งมิติพื้นที่ คน และสินค้า ใช้กระบวนการมีส่วนร่วมพัฒนาตามความต้องการของพื้นที่บูรณาการดำเนินงานและงบประมาณกับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องอย่างต่อเนื่อง ซึ่งคัดเลือกอ้อยโรงงาน ซึ่งเป็นสินค้าที่วิเคราะห์แล้วมีความสำคัญทางเศรษฐกิจและสินค้าโดดเด่นที่มีศักยภาพในการพัฒนาเป้าประสงค์การดำเนินงานของกลุ่มแปลงใหญ่อ้อยปลักเสาทองอำเภอบางระกำตัวชี้วัดผลสำเร็จภาพรวม 1. การส่งเสริมการลดต้นทุนการผลิตอ้อย 10% ตามแนวทาง BCG Model 2. การจัดการและลดการเผาในพื้นที่ทำการเกษตรของแปลงใหญ่อ้อยปลักเสาทอง 100% วิธีการคำนวณและวิธีคิดตัวชี้วัดผลสำเร็จภาพรวม 1. ข้อมูลเปรียบเทียบต้นทุนการผลิตของเกษตรกรทั่วไปกับแปลงเรียนรู้ต้นแบบในการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินเพื่อลดต้นทุนการผลิต เป้าตามตัวชี้วัด 10% ผลสำเร็จ 15% 2. สมาชิกแปลงใหญ่อ้อยปลักเสาทองตำบลบ่อทองมีการจัดการลดการเผาในพื้นที่การเกษตรไม่พบจุดความร้อนในปีการผลิต 2565 และ 2566 จำนวน 895 ไร่ 2 งาน ตัวชี้วัดผลสำเร็จภาพรวมที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น 1. สมาชิกแปลงใหญ่อ้อยปลักเสาทองตำบลบ่อทองลดต้นทุนการผลิตอ้อยจากเดิมไร่ละ 6,660 บาท เป็นไร่ละ 5,670 บาท 2. เกษตรกรผู้ปลูกอ้อยโรงงานในพื้นที่ตำบลบ่อทอง ตำบลปลักแรด และตำบลพันเสาจำนวน 14,217 ไร่ไม่เผาในพื้นที่ปลูกอ้อย 60% แนวคิดแผนงานโครงการในการพัฒนาต่อยอดขยายผลเพื่อให้ตัวชี้วัดผลสำเร็จภาพรวมมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น 1. จัดกิจกรรมถ่ายทอดความรู้การลดต้นทุนการผลิตอ้อยให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกอ้อยในพื้นที่ตำบลบ่อทอง ตำบลปลักแรด และตำบลพันเสา 2. จัดกิจกรรมรณรงค์ลดการเผาในพื้นที่ปลูกอ้อยขยายผลให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกอ้อยในพื้นที่ตำบลบ่อทอง ตำบลปลักแรด และตำบลพันเสา โมเดลการนำหลัก BCG Model มาขับเคลื่อนการดำเนินงานส่งเสริมการเกษตรเชิงพื้นที่ ส่วนที่ 1 กิจกรรมที่นำเทคโนโลยีชีวภาพมาใช้ในภาคการผลิตของเกษตรกร 1. ส่งเสริมการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินโดยการถ่ายทอดองค์ความรู้เก็บตัวอย่างดินเพื่อนำไปวิเคราะห์โดยทางสำนักงานเกษตรอำเภอบางระกำได้รับงบประมาณในการจัดหาปัจจัยการผลิตทางกลุ่มม.จึงมีมติจัดซื้อแม่ปุ๋ยเพื่อมาผสมใช้ในแปลงของสมาชิกกลุ่มแปลงใหญ่ต่อไปอย่างต่อเนื่อง 3 ปีตามผลค่าวิเคราะห์ดิน 2. ส่งเสริมการเลือกใช้อ้อยพันธุ์ดีโดยการถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับการเลือกใช้อ้อยพันธุ์ดีให้แก่สมาชิกแปลงใหญ่ 3. ส่งเสริมการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตอ้อย โดยการถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับการใช้ปุ๋ยชีวภาพ PGPRT 4. การจัดทำแปลงเรียนรู้ต้นแบบของนายชัยวรินทร์เรืองคำโดยนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรประจำตำบลร่วมกับเกษตรกรต้นแบบในการจัดเก็บข้อมูลเพื่อเปรียบเทียบ ตัวชี้วัดผลสำเร็จของกิจกรรม 1. มีการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน 70% ของสมาชิกแปลงใหญ่อ้อยปลักเสาทอง 2. มีความรู้เรื่องการใช้อ้อยพันธุ์ดี 3. มีความรู้เรื่องการใช้ปุ๋ย PGPRT ในการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตอ้อย 80% 4. ขยายแปลงเรียนรู้ต้นแบบจำนวน 1 ราย วิธีการคำนวณและวิธีคิดตัวชี้วัดผลสำเร็จภาพรวม 1. สมาชิกแปลงใหญ่อ้อยปลักเสาทอง 70% ส่งตัวอย่างดินเพื่อตรวจวิเคราะห์ดินและใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินในแปลงของตนเอง 2. ใช้อ้อยพันธุ์ดีเพิ่มขึ้น 10% 3. เข้ารับการอบรมเรื่องการใช้ปุ๋ย PGPRT ในการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตอ้อย 80% 4. ขยายแปลงเรียนรู้ต้นแบบ 1 รายในปี 2566 ได้แก่แปลงของนายนพกรศรีท้วมตำบลปลักแรด เกษตรกร ชุมชน ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องที่ร่วมบูรณาการงาน 1. สถานีพัฒนาที่ดินพิษณุโลกให้ความรู้เรื่องการเก็บตัวอย่างดิน 2. ศูนย์ขยายพันธุ์พืชที่ 6 จังหวัดพิษณุโลกให้การสนับสนุนอ้อยพันธุ์ดี 3. โรงงานน้ำตาลพิษณุโลกให้ความรู้เรื่องเทคโนโลยีหลังการเก็บเกี่ยว 4. สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ 2 ให้ความรู้เรื่องการใช้ปุ๋ย PGPRT 5. แปลงใหญ่อ้อยปลักเสาทองตำบลบ่อทองอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกเข้าร่วมการจัดกิจกรรมกระบวนการเรียนรู้ 6. สำนักงานเกษตรจังหวัดพิษณุโลกและสำนักงานเกษตรอำเภอบางระกำจัดกระบวนการเรียนรู้การตรวจวิเคราะห์ดินประสานงานและบูรณาการหน่วยงานในพื้นที่ ส่วนที่ 2 กิจกรรมทำของเสียขยะเป็นศูนย์และนำกลับมาใช้ใหม่ โดยการส่งเสริมการใช้ประโยชน์จากใบอ้อยดังนี้ 1. การใช้ใบอ้อยคลุมดินเพื่อรักษาความชื้นในดิน 2. การใช้ใบอ้อยคลุมดินเพื่อควบคุมวัชพืชในแปลง 3. การสับกลบคลุกใบอ้อยเพื่อเป็นธาตุอาหารในดิน 4. การทำปุ๋ยหมักจากใบอ้อยโดยใช้พด1ในการย่อยสลายใบอ้อย ตัวชี้วัดผลสำเร็จของกิจกรรม 1. สมาชิกแปลงใหญ่อ้อยปลักเสาทองไม่เผาในพื้นที่ปลูกอ้อย 100% 2. มีความรู้เรื่องการใช้ประโยชน์จากใบอ้อย 100% วิธีการคำนวณและวิธีคิดตัวชี้วัดผลสำเร็จของกิจกรรม 1. สมาชิกแปลงใหญ่อ้อยปลักเสาทองไม่พบจุดความร้อนในปี 2565/66 2. ได้เข้าร่วมงานรณรงค์หยุดเผาในพื้นที่การปลูกอ้อยให้ความรู้เรื่องการใช้ประโยชน์จากใบอ้อย 100% 3. ได้รับการสนับสนุนเครื่องจักรกลเช่น รถแทรกเตอร์ ผานสับกลบคลุกใบอ้อยจากโครงการยกระดับแปลงใหญ่ ส่วนที่ 3 กิจกรรมที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมที่สมดุลยั่งยืนในภาคการผลิตของเกษตรกร 1. ลดการเกิดฝุ่นควันและก๊าซพิษโดยการจัดงานรณรงค์หยุดเผาในพื้นที่การปลูกอ้อย รณรงค์ตัดอ้อยสดลดการเผาอ้อยเข้าสู่โรงงานเนื่องจากจะทำให้น้ำตาลไม่ได้คุณภาพและยังเป็นการทำลายสิ่งแวดล้อมตลอดจนทำให้ความอุดมสมบูรณ์ของดินลดลงอย่างรวดเร็วการตัดอ้อยสดจะส่งผลให้อ้อยส่งเข้าหีบนั้นมีค่าความหวานที่เพิ่มขึ้นเกษตรกรชาวไร่อ้อยจะมีรายได้เพิ่มขึ้นอีกด้วย 2. ส่งเสริมการใช้ชีววิธีทดแทนการใช้สารเคมีที่มีความปลอดภัยต่อสุขภาพของเกษตรกรและสิ่งแวดล้อมโดยการใช้แมลงหางหนีบและแตนเบียนในการกำจัดศัตรูพืช ตัวชี้วัดผลสำเร็จของกิจกรรม 1. สมาชิกแปลงใหญ่อ้อยปลักเสาทองไม่เผาในพื้นที่ปลูกอ้อย 100% 2. มีความรู้เรื่องลดการเกิดฝุ่นควันและก๊าซพิษ 100% 3. มีความรู้ในการใช้ชีววิธีทดแทนการใช้สารเคมี 100% วิธีการคำนวณและวิธีคิดตัวชี้วัดผลสำเร็จของกิจกรรม 1. สมาชิกแปลงใหญ่อ้อยปลักเสาทองไม่พบจุดความร้อนในปี 2565/66 2. เข้าร่วมงานรณรงค์หยุดเผาในพื้นที่การปลูกอ้อยให้ความรู้เรื่องลดการเกิดฝุ่นควันและก๊าซพิษ 100% 3. เข้าอบรมการใช้ชีววิธีทดแทนการใช้สารเคมี 100% เกษตรกร ชุมชน ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องที่ร่วมบูรณาการงาน 1 ศูนย์ขยายพันธุ์พืชที่ 6 จังหวัดพิษณุโลกให้ความรู้และสนับสนุนแมลงหางหนีบ 2 โรงงานน้ำตาลพิษณุโลกรณรงค์ตัดใบอ้อยสดลดการเผา 3 ศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดพิษณุโลกสนับสนุนแตนเบียน 4 แปลงใหญ่อ้อยปลักเสาทองตำบลบ่อทองอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกเข้าร่วมการจัดกิจกรรมกระบวนการเรียนรู้ 5 สำนักงานเกษตรอำเภอบางระกำประชาสัมพันธ์ส่งเสริมการลดการเผาและส่งเสริมการใช้ชีววิธีประสานงาน และบูรณาการหน่วยงานในพื้นที่ ส่วนที่ 4 กิจกรรมที่นำเทคโนโลยีชีวภาพมาใช้ในการแปรรูปสร้างมูลค่า SME ผู้ประกอบการรายย่อยคือ การผลิตน้ำตาลที่มีคุณภาพดังนี้ 1. น้ำตาลทรายดิบ 2. น้ำตาลทรายขาว 3. น้ำตาลทรายขาวบริสุทธิ์ ตัวชี้วัดผลสำเร็จของกิจกรรม ผลผลิตอ้อยของสมาชิกแปลงใหญ่อ้อยปลักเสาทองเข้าสู่กระบวนการผลิตน้ำตาลของโรงงานน้ำตาลพิษณุโลกอำเภอบางกระทุ่ม 100% วิธีการคำนวณและวิธีคิดตัวชี้วัดผลสำเร็จของกิจกรรมคือสมาชิกแปลงใหญ่อ้อยปลักเสาทองทำพันธสัญญาข้อตกลงกับโรงงานน้ำตาลพิษณุโลกอำเภอบางกระทุ่ม เกษตรกร ชุมชน ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องที่ร่วมบูรณาการงานคือโรงงานน้ำตาลพิษณุโลกอำเภอบางกระทุ่ม ส่วนที่ 5 กิจกรรมทำของเสียขยะเป็นศูนย์คือส่งเสริมการใช้ประโยชน์ของเสียจากกระบวนการผลิตน้ำตาลดังนี้ 1. การจัดทำแปลงเรียนรู้ของเกษตรกรนายนพกรศรีท้วมโดยใช้กากตะกอนหม้อกรองในการปรับปรุงบำรุงดิน 2. การใช้ประโยชน์จากกากน้ำตาล 3. การใช้ประโยชน์จากกากอ้อยในการผลิตไฟฟ้าชีวมวลใช้เป็นเชื้อเพลิงสำหรับผลิตไอน้ำและกระแสไฟฟ้าสำหรับใช้ภายในโรงงานน้ำตาล ตัวชี้วัดผลสำเร็จของกิจกรรม โรงงานน้ำตาลมีรายได้จากการขายกากน้ำตาลและพลังงานไฟฟ้าให้กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค วิธีการคำนวณและวิธีคิดตัวชี้วัดผลสำเร็จของกิจกรรม โรงงานน้ำตาลไม่เหลือของเสียจากกระบวนการผลิตน้ำตาลภายในโรงงาน เกษตรกร ชุมชน ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องที่ร่วมบูรณาการงาน 1. โรงงานน้ำตาลพิษณุโลกมีกระบวนการจัดการของเสียจากกระบวนการผลิตน้ำตาล 2. การไฟฟ้าส่วนภูมิภาครับซื้อพลังงานไฟฟ้าจากโรงงานน้ำตาลพิษณุโลก ส่วนที่ 6 กิจกรรมที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมที่สมดุลยั่งยืนในการแปรรูปสร้างมูลค่า SME ผู้ประกอบการรายย่อย 1 รับซื้ออ้อยสดเพื่อลดการเผาโดยสนับสนุนให้ชาวไร่อ้อยทำสัญญาตัดอ้อยสดเพื่อส่งมอบให้แก่โรงงานผ่านโครงการส่งเสริมสินเชื่อเพื่อจัดหารถตัดอ้อยแก่ชาวไร่อ้อย 2 รับซื้อใบอ้อยสดเพื่อนำมาเป็นเชื้อเพลิงของโรงไฟฟ้าชีวมวล 3 มีการบำบัดน้ำเสียวนกลับมาใช้ใหม่โดยไม่มีการปล่อยออกสู่ภายนอก ตัวชี้วัดผลสำเร็จของกิจกรรม 1 รับซื้ออ้อยสดมากกว่า95% 2 โรงงานมีการรับซื้อใบอ้อยสดจากเกษตรกรผู้ปลูกอ้อย 3 มีบ่อบำบัดน้ำเสียในโรงงาน วิธีการคำนวณและวิธีคิดตัวชี้วัดผลสำเร็จของกิจกรรม 1 ได้รับรางวัลโรงงานน้ำตาลระดับดีเด่นด้านการส่งเสริมและพัฒนาประสิทธิภาพการผลิต 2 ได้รับรางวัลอ้อยรักโลก เกษตรกร ชุมชน ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องที่ร่วมบูรณาการงาน 1 โรงงานน้ำตาลพิษณุโลกรับซื้ออ้อยสดและมีการบำบัดน้ำเสีย 2 สำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายตรวจสอบและประเมินมาตรฐานโรงงานน้ำตาลประจำปีที่ได้รับรางวัล สำหรับส่วนที่ 7 กิจกรรมที่นำเทคโนโลยีชีวภาพมาใช้ในภาคการตลาด ส่วนที่ 8 กิจกรรมทำของเสียขยะเป็นศูนย์นำกลับมาใช้ใหม่ และส่วนที่ 9 กิจกรรมที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมที่สมดุลยั่งยืนในภาคการตลาดจะเป็นในส่วนของภาคอุตสาหกรรม